ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะเราก็อยู่เกม Roblox อยู่กับ map Blox Fruits อีกแล้วนะครับเนาะและวันนี้นะครับพี่ก็จะมาอัปเดตโค้ดต่างๆนานานะครับที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะขอกันมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะว่าอยากได้โค้ดนะครับเนาะพี่ขอโค้ดหน่อยนะครับเนาะหรือว่าหลายๆคนขอมานะครับเนาะว่าอยากให้พี่แจกโค้ดนะครับก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับเนาะถ้าอยากให้พี่แจกพี่ก็แจกให้แน่นอนนะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าทุกคนจะได้โค้ดไปแน่นอนนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นโค้ดเก่าโค้ดใหม่โค้ดที่แบบว่าเพิ่งอัปเดตมาหรือว่าโค้ดที่กำลังใส่ได้อยู่ในตอนนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าถ้าคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับก็คือเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คลิปนี้หน่อยละกันนะครับคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยละกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู เก้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆนะครับไม่ใช่บัตร Garena นะครับขอโทษทีนะครับก็คือรับไปเลยนะครับเนาะในส่วนของผลปีศาจฟรีๆแบบถาวรไปเลยนะครับเนาะถ้าคลิปที่ถึง เก้าพัน คนดูนะครับก็รับไปได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าง่ายๆประมาณนี้เลยนะครับทุกคนทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากดไลค์กดแชร์ดูคลิปให้จบนะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็สามารถรับได้แล้วนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าโคตรจะง่ายนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็ห้ามพลาดคลิปนี้แล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็คือจะเป็นโค้ดทั้งคลิปเลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าตามหาโค้ดมานานนะครับเนาะก็อย่าพลาดคลิปนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มกันมาเลยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าคลิปนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดเต็มจริงๆนะครับเนาะมาเราจะมาเริ่มแจกโค้ดกันเลยดีกว่านะครับเนาะว่ามีโค้ดไหนอะไรยังไงบ้างนะครับทุกคนก็อย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าแต่ละโค้ดนะครับสามารถใส่ได้จริงและสามารถนะครับเนาะรับได้จริงเอาไปใส่ได้เลยนะครับสำหรับคนที่แบบว่ายังไม่เคยใส่นะครับเนาะก็จับประมาณนี้เลยนะครับโค้ดแรกก็เป็นโค้ดตัวนี้นะครับเป็นโค้ดใหม่ล่าสุดเลยนะครับเนาะก็ได้มาแล้วนะครับเนาะสิบเก้านาทีนะครับเนาะในส่วนของโค้ดคูณ อี เอ็กซ์ พี นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าทุกคนนะครับเนาะที่เข้ามานะครับเนาะเอาโค้ดไปใส่ให้ได้แล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเนาะมีการแจ้งมาแล้วนะครับเนาะว่าถ้าคนไหนไม่ใส่นะครับเนาะโค้ดจะหมดอายุภายในสิ้นปีนี้นะครับเหลืออีกสิบเอ็ดเดือนโอ้โหเรียกได้ว่าเหลือเยอะเลยนะครับเนาะก็เอาไปใส่กันได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะแต่ละโค้ดนะครับเนาะก็พี่ขึ้นให้นะครับอาจจะเร็วนิดนึงนะครับเนาะถ้าใส่ไม่ทันสามารถหยุดวิดีโอได้นะครับเนาะเพราะว่าโค้ดที่พี่จะมาแจกวันนี้นะครับก็มีโค้ดเงินโค้ดลิสแตกนะครับเนาะโค้ดคูณ อี เอ็กซ์ พี แล้วก็โค้ดยารักษาเยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนมีทั้งโค้ดเก่าโค้ดใหม่นะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับว่า ไอ ดี คนไหนที่ยังไม่เคยใส่นะครับเนาะเอาไปใส่ได้เลยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่ยังไม่เคยใส่โค้ดนะครับเนาะก็ใส่ได้เลยนะครับส่วนคนที่เคยใส่โค้ดไปแล้วนะครับเนาะจะใส่โค้ดเดิมไม่ได้อีกต่อไปนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะตอนนี้นะครับทุกคนก็สามารถไปใส่กันได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะแต่ละโค้ดนะครับรับประกันเลยนะครับเนาะว่า ดีแน่นอนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าโค้ดนี้เป็นโค้ด restack นะครับเนาะเป็นโค้ดที่สองนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นโค้ด restack ประมาณนี้เลยนะครับเนาะตอนนี้เราได้มาสองโค้ดแล้วนะครับสำหรับโค้ด restack นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาเป็นโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็คือได้มาอีกยี่สิบนาทีนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าใส่ได้แน่นอนนะครับแล้วก็ต่อมานะครับเนาะเป็นโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็ยังใช้ได้อยู่นะครับทุกคนนี่นะครับเนาะเราได้มาหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับเนาะหรือว่าห้าสิบแปดนาทีแล้วนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและไปต่อกันเลยดีกว่านะครับอย่างที่พี่บอกนะครับว่าโค้ดวันนี้มีเยอะจัดๆนะครับเนาะโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็สามารถใช้ได้จริงนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ได้มาอีกยี่สิบนาทีนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่เรียกได้ว่าสุดจัดกันแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะก็เป็นโค้ดนี้นะครับทุกคนนี่นะครับเนาะก็ยังใส่ได้อยู่นะครับสำหรับโค้ดนี้นะครับก็ใส่ไปได้เลยนะครับทุกคนพี่เขาบอกเลยกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มมันไปเลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมานะครับเนาะเป็นโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ได้มาหนึ่งชั่วโมงกับห้าสิบแปดนาทีแล้วนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะต่อมาเป็นโค้ดตัวนี้นะครับทุกคนก็สามารถใช้ได้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับว่าสุดจัดแน่นอนนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะแล้วก็ต่อมาเป็นโค้ดตัวนี้นะครับทุกคน สำหรับโค้ดตัวนี้นะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับโอ้โหพี่ขอบอกเลยกันนะครับว่าสุดจัดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้โค้ดนะครับเนาะก็มีประมาณนี้เลยนะครับทุกคนรับประกันได้เลยนะครับว่าสุดจัดกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะรับประกันได้เลยนะครับทุกคนแต่ละอันนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะโอ้โหพี่ขอบอกเลยกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในสองตรงนี้นะครับทุกคนก็มีประมาณนี้เลยนะครับรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าดีจัดแน่นอนนะครับตอนนี้ได้มาสามชั่วโมงกับสามสิบเจ็ดนาทีแล้วนะครับเนาะก็ถือว่าได้มาเยอะมากๆนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนก็คือพี่ขอบอกเลยกันนะครับว่าโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นโค้ดตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะตอนนี้นะครับก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็มาอัปเดตให้ดูแล้วนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนสำหรับโค้ดนะครับใครว่าหมดเท่านี้นะครับเนาะยังมีโค้ดอีกนะครับทุกคนก็เป็นโค้ดตัวนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับเราได้มาสี่ชั่วโมงสิบเจ็ดนาทีแล้วนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าโค้ดจะดีเลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยกันนะครับเนาะว่าแต่ละอันนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจัดเต็มกันไปเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ได้มาสี่ชั่วโมงกับห้าสิบหกนาทีแล้วนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่ละอันนะครับทุกคนรับประกันได้เลยนะครับเนาะว่าการันตีแน่นอนนะครับเนาะได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็ตอนนี้เราได้มานะครับเนาะห้าชั่วโมงกับยี่สิบหกนาทีแล้วนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับโค้ดนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะก็ไปใส่ได้ต่อนะครับเนาะโค้ดนี้นะครับเป็นโค้ด นี่เลยนะครับเนาะห้าชั่วโมงกับสี่สิบหกนาทีนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับโค้ดตัวนี้นะครับเนาะก็เป็นโค้ดทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับที่มีมานะครับทุกคนก็อัปเดตให้ดูทั้งหมดแล้วนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับส่วนโค้ดสุดท้ายเป็นโค้ด restack นะครับเนาะที่พี่ขึ้นเมื่อกี้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าใส่ไม่ทันนะครับเนาะหรือว่ามันเร็วเกินไปนะครับเนาะก็ต้อง ขอโทษขออภัยด้วยแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่ามันเร็วมันเยอะนะครับเนาะถ้าค่อยๆใส่มันจะคลิปนานนะครับเนาะเอาเป็นว่าถ้าคนไหนใส่ไม่ทันนะครับเนาะกดหยุดวิดีโอดูได้แล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สมัครไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับเนาะหรือว่าคลิปวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับเนาะและวันนี้นะครับทุกคนพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับส่วนวันพรุ่งนี้นะครับจะเป็นคลิปแบบไหนอะไรยังไงนะครับเราติดตามได้เลยนะครับรับประกันได้เลยนะครับว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย